ถ้าจะให้ผมเล่าถึงประวัติของชายคนนี้ทั้งหมด คงเป็นไปไม่ได้ และผมขอหยิบเอาบทเรียนในชีวิตของเขาสักบทมาเล่าให้ฟังกันแล้วกัน คุณรู้ไหมศัตรูที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่คนที่อยู่ข้างหน้าคุณ แต่เป็นเสียงที่อยู่ข้างในหัวของคุณเอง เสียงที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณไม่เก่งพอ หรือยอมแพ้ซะเถอะมันเหนื่อยเกินไป วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับเสียงในหัวนี้ในสถานการณ์ที่เสี่ยงชีวิต ในหน่วยทหารที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหน่วยยอดฝีมือที่สุดในโลก SEAL Team 6 หรือที่เรียกว่า Death Crew
Fuel for Life Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตช่องที่จะมาเติมแรงบันดาลใจและความแกร่งของหัวใจให้กับทุกท่าน ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของ DJ Shipley อดีตทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Navy SEAL และเป็นสมาชิกของหน่วยตำนาน SEAL Team 6 ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงการปฏิบัติการลับ หรือความดุดันในสนามรบเท่านั้น เราจะมาดูกันว่าสมรภูมิที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา คือการต่อสู้กับตัวเองข้างในใจ และบทเรียนนี้จะช่วยให้คุณเอาชนะความกลัว ความกดดัน และเสียงข้างในหัวที่บอกให้ยอมแพ้ได้อย่างไร ในตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 3 ประเด็นสำคัญครับ อันดับแรก เราจะเล่าเรื่องราวชีวิตของ DJ Shipley ตั้งแต่เด็ก จนกลายเป็นสมาชิกของ SEAL Team 6 ที่ทุกคนยกย่องและหวาดกลัว อันดับที่ 2 เราจะพาไปดูว่า ความกดดันและความกลัวที่เขาเผชิญในภารกิจจริง สะท้อนกับสิ่งที่เราเผชิญในชีวิตประจำวันอย่างไร และสุดท้ายเราจะมาดูเทคนิคที่เขาใช้เอาชนะเสียงข้างในหัว ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลย ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราในยุคนี้ คุณรู้ไหมครับว่าสถิติแสดงให้เห็นว่า คนรุ่นใหม่ในยุคนี้เผชิญกับความเครียดและความกดดันสูงกว่าคนรุ่นก่อนถึง 3 เท่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเรียน ความคาดหวังจากสังคม หรือแม้แต่โซเชียลมีเดียที่ทำให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกติดอยู่ในกรงกฎเกณฑ์ของตัวเอง กลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ กลัวที่จะล้มเหลว และบางทีก็กลัวแม้แต่ความสำเร็จ เพราะกลัวว่าจะรักษามันไว้ไม่ได้ แต่ถ้าผมบอกว่าคนที่ผ่านการฝึกที่โหดร้ายที่สุดในโลก และเข้าไปปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์ที่เสี่ยงชีวิต เขายังต้องต่อสู้กับความกลัวและเสียงข้างในหัวเหมือนเราทุกคน คุณจะรู้สึกอย่างไร DJ Shipley เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ธรรมดาเลยครับ พ่อของเขาคือดอนชิปลี อดีต Navy SEAL ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นคนที่เปิดโปง คนที่โกหกว่าเป็นซีลทำให้หลายคนเสียหาย แต่การเป็นลูกของฮีโร่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะง่ายเสมอไป ตรงกันข้าม มันทำให้ดีเจรู้สึกกดดันมากกว่าเด็กทั่วไป เขาต้องเติบโตมาพร้อมกับเงาของพ่อที่ยิ่งใหญ่ และคำถามที่ว่าลูกจะเก่งเท่าพ่อได้ไหม ตั้งแต่เด็กดีเจก็รู้ว่าเขาอยากเป็นซีลเหมือนพ่อ แต่ด้วยความที่พ่อเป็นคนในวงการ เขาเลยรู้ดีว่าการเป็นซีลมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันคือการทดสอบขีดจำกัดของมนุษย์ในทุกๆด้าน ทั้งร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ เขาเล่าว่าช่วงวัยรุ่นเขามักจะนอนไม่หลับ นึกถึงการฝึก Basic Underwater Demolition SEAL ที่จะต้องเผชิญ เขารู้ว่าอัตราการผ่านของ BUDS อยู่ที่ประมาณ 15-30%เท่านั้น นั่นหมายความว่า 7 ใน 10 คนที่เข้าไปจะต้องออกมาพร้อมกับความล้มเหลว และที่น่ากลัวที่สุดคือ เขารู้ว่าแม้จะเป็นลูกของดอนชิปลี แต่ในการฝึก BUDS ไม่มีใครจะเอาใจใส่เขาพิเศษ ตรงกันข้าม เขาอาจจะถูกมองด้วยแววตาที่แปลว่าลูกพ่อมาอวดเก่งหรือไง ลองดูซิว่าจะอยู่รอดได้ไหม จุดเปลี่ยนในชีวิตของ DJ เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุเพียง 17 ปี เมื่อเขาตัดสินใจสมัครเข้า Navy และเริ่มเส้นทางสู่ BUDS วันแรกของการฝึกสัปดาห์นรก ซึ่งเป็นช่วงเวลา 5 วันที่โหดร้ายที่สุดใน BUDS เขาเล่าว่ามันเหมือนกับจุดที่คุณต้องเผชิญหน้ากับปีศาจข้างในใจของคุณเอง ในช่วงนั้น คุณจะนอนได้แค่ 4-5 ชั่วโมง รวมทั้ง 5 วันต้องวิ่งว่ายน้ำ แบกของหนัก และทำกิจกรรมที่ทำลายจิตใจอย่างต่อเนื่อง ไม่มีวันหยุด ไม่มีการพักผ่อนที่เหมาะสม DJ เล่าว่า ในวันที่ 3 ของ Hell Week ระหว่างที่เขากำลังวิ่งในโคลนเย็นจัดตอนตี 3ด้วยความเหนื่อยล้าสุดขีด เสียงข้างในหัวเริ่มดังขึ้น ทำไมต้องทนทุกข์ขนาดนี้เพื่ออะไร คุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ลองดูเพื่อนคุณสิ เขาเพิ่งกดกระดิ่ง ring the bell เพื่อยอมแพ้ และตอนนี้เขาได้นอนในเตียงอุ่นๆแล้ว DJ บอกว่า ตอนนั้นเขาเกือบจะเดินไปกดกระดิ่งแล้ว แต่แล้วเขาก็นึกถึงภาพของพ่อ ไม่ใช่ภาพของฮีโร่ที่ทุกคนเคารพ แต่เป็นภาพของคนที่เล่าให้ฟังว่า เขาเองก็เคยอยากยอมแพ้เหมือนกัน ตอนนั้นดีเจถึงเข้าใจว่า การเป็นซีลไม่ใช่เรื่องของความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่เป็นเรื่องของการเลือกที่จะต่อสู้กับเสียงข้างในหัว ที่บอกให้ยอมแพ้ เขาเริ่มใช้เทคนิคง่ายๆ คือการแยกตัวเองออกจากเสียงในหัว เขาเริ่มพูดกับตัวเองว่าขอบคุณที่เตือนแต่ฉันจะทำต่อไปแทนที่จะโต้เถียงหรือสู้กับมัน และที่สำคัญคือ เขาเริ่มเปลี่ยนโฟกัสจากทำไมฉันต้องทำแบบนี้ เป็นฉันกำลังเรียนรู้ที่จะเอาชนะข้อจำกัดของตัวเอง เขาเริ่มมองว่าทุกวินาทีของความเจ็บปวดคือการฝึกฝนให้จิตใจแข็งแกร่งขึ้น หลังจากผ่าน BUDS และใช้เวลาหลายปีในหน่วย ในช่วงอายุประมาณ 24 ปี เขาได้รับคัดเลือกเข้าสู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับสูงสุดของกองทัพเรือสหรัฐ คือ Naval Special Warfare Development Group หรือที่รู้จักกันในชื่อ SEAL Team 6 ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับสูงสุด แต่เขาพบว่าแม้จะเป็นคนที่ผ่านการฝึกที่โหดร้ายมาแล้ว การเข้าสู่ DEVGRU ก็ยังทำให้เขาต้องเผชิญกับเสียงข้างในหัวในระดับใหม่ ในหน่วยนี้เขาต้องทำภารกิจที่เสี่ยงชีวิตสูงมาก บางครั้งต้องเข้าไปในเขตศัตรูคนเดียว หรือทำภารกิจที่ผิดพลาดไม่ได้แม้แต่น้อย เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ DJ เล่าถึงช่วงเวลาหนึ่ง ที่เขาต้องเข้าไปทำภารกิจในอัฟกานิสถาน เขาต้องเดินทางข้ามดินแดนศัตรูตอนกลางคืน เพื่อไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ระหว่างเดินทาง เขาได้ยินเสียงในหัวบอกว่า ถ้าเจอศัตรูตอนนี้ คุณจะตายแน่ ๆ ภารกิจนี้อันตรายเกินไป คุณควรกลับไปตั้งแต่ตอนนี้ แต่แทนที่จะต่อสู้กับความกลัว เขาเลือกที่จะรับมันและใช้มันเป็นเครื่องมือ เขาบอกกับตัวเองว่า ขอบคุณที่เตือนให้ระวัง นั่นหมายความว่าฉันต้องใช้ทักษะทั้งหมดที่ฝึกมา เขาอธิบายว่าความกลัวในที่นี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราตื่นตัวและใช้ศักยภาพเต็มที่ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟังมัน แต่ไม่ให้มันควบคุมเรา เราจะกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่บทเรียนที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตของดีเจไม่ได้เกิดขึ้นในสนามฝึก หรือแม้แต่ในภารกิจปฏิบัติการ มันเกิดขึ้นในวันหนึ่งที่เขาได้รับข่าวว่าเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งในหน่วยเสียชีวิตจากภารกิจดีเจเล่าว่าวันนั้นเขานั่งอยู่ในห้องพักที่ฐานทัพ แล้วผู้บังคับบัญชาเข้ามาบอกข่าว ตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยเตรียมใจสำหรับสิ่งนี้ แต่เพราะเขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดขึ้นกับคนที่ใกล้ชิดกับเขาขนาดนี้ คืนนั้นเขานอนไม่หลับเสียงในหัวเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงที่บอกให้ยอมแพ้ มันเป็นเสียงที่บอกว่า คุณจะเป็นคนต่อไป ทำไมคุณยังอยู่ที่นี่ ครอบครัวคุณรออยู่ที่บ้าน ทำไมคุณไม่กลับไปหาพวกเขา ดีเจบอกว่า นั่นเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกอยากลาออกจากหน่วยจริง ๆ ไม่ใช่เพราะความกลัวต่อความตาย แต่เพราะความรู้สึกผิดที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่เพื่อนที่ดีกว่าเขา กล้าหาญกว่าเขากลับต้องไป แต่แล้วเขาก็ได้คุยกับดอนพ่อของเขา ดอนเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเป็นซีลเขาก็เคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มา เขาบอกกับดีเจว่าลูกต้องเลือกว่า จะให้ความเจ็บปวดนี้ทำลายลูก หรือจะใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้ลูกทำภารกิจต่อไป เพื่อเพื่อนที่จากไปดีเจเล่าว่าคืนนั้นเขาตัดสินใจได้แล้ว เขาจะไม่หนีจากความเจ็บปวด เขาจะอยู่กับมันเรียนรู้จากมันและใช้มัน เป็นแรงผลักดันให้เขาเป็นทหารที่ดีขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้ใครต้องเสียชีวิตเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็น หลังจากใช้เวลาหลายปีใน DEVGRU ดีเจตัดสินใจเกษียณจากหน่วยทหาร แต่การกลับสู่ชีวิตปกติ กลับเป็นสมรภูมิใหม่ที่เขาไม่เคยเตรียมตัวมาก่อน เขาเล่าว่าตอนที่อยู่ในหน่วยทุกวันมีความชัดเจน มีภารกิจที่ต้องทำมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่พอออกมาแล้วเขากลับรู้สึกสับสน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิต วันแรก ๆ ที่อยู่บ้าน เขาตื่นนอนตอนตี 4ตามปกติ แต่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีการฝึก ไม่มีภารกิจ ไม่มีเพื่อนร่วมทีมให้คุย เขารู้สึกเหมือนคนที่หลงทาง เสียงข้างในหัวเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นเสียงประเภทใหม่ คุณไม่มีอะไรทำแล้ว คุณไม่มีความสำคัญแล้ว ชีวิตที่ผ่านมาของคุณมันจบแล้ว แล้วต่อไปจะทำอะไร DJ บอกว่า ช่วงนั้นเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมทหารผ่านศึกหลายคนถึงมีปัญหากับการปรับตัวกลับสู่ชีวิตปกติ มันไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่เก่ง แต่เพราะพวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะต่อสู้กับเสียงข้างในหัว ในสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เขาใช้เทคนิคเดิมที่เคยใช้ใน DEVGRU คือการไม่สู้กับเสียงนั้นแต่รับฟังมัน แล้วเลือกที่จะกระทำเขาเริ่มหาสิ่งใหม่ที่จะทำให้เขามีจุดหมาย เขาเริ่มเขียนบล็อกเล่าประสบการณ์และช่วยเหลือทหารผ่านศึกคนอื่นๆ เขาค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่าอดีตของเราไร้ค่า แต่หมายความว่าเราสามารถใช้ประสบการณ์เก่าเป็นพื้นฐานในการสร้างสิ่งใหม่ได้ สิ่งที่ดีเจได้เรียนรู้ตลอดการเป็น SEAL Team 6 คือ ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเอาชนะ ความกลัวคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมด้วย เขาอธิบายว่าในภารกิจที่เสี่ยงชีวิตทหารที่ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักกลัว แต่เป็นคนที่รู้จักกลัว แต่ยังคงทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ ความกลัวช่วยให้เราระวัง ช่วยให้เราเตรียมตัว และช่วยให้เราใช้ทักษะอย่างเต็มที่ เขาเปรียบเทียบกับนักกีฬาระดับโลก ไม่มีนักกีฬาคนไหนที่ไม่ตื่นเต้นหรือกังวลก่อนการแข่งขัน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ พวกเขารู้จักใช้ความตื่นเต้นนั้นเป็นพลังงานแทนที่จะให้มันเป็นอุปสรรค DJ เล่าว่า ในแต่ละภารกิจเขาจะมีพิธีกรรมเล็กๆ คือการหยุดแค่ 30 วินาที หายใจเข้าลึกๆ และพูดกับความกลัวในใจว่า ขอบคุณที่เตือน ตอนนี้เราจะทำงานด้วยกัน เขาบอกว่าเมื่อเราหยุดต่อสู้กับความกลัว และเริ่มทำงานร่วมกับมัน เราจะพบว่ามันจริง ๆ แล้วเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนาตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ DJ ได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัว ความกล้าหาญคือการเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าจะกลัว เขาพูดว่าถ้าคุณรอจนกว่าจะไม่กลัว คุณจะไม่มีวันได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะทำแม้ว่าจะกลัว นั่นคือจุดที่คุณจะเริ่มเติบโต แล้วคุณล่ะครับ คุณกำลังรอให้ความกลัวหายไปก่อนที่จะลงมือทำบางสิ่ง หรือว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้การทำงานร่วมกับมันแล้ว ผมอยากให้เราหยุดแป๊บหนึ่ง และมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ DJ Shipley สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหลาย และก้าวไปสู่ความสำเร็จในหน่วยที่โหดร้ายที่สุดในโลกได้ ปัจจัยแรก การเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความกลัว สิ่งที่ทำให้ DJ แตกต่างจากคนอื่น ไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัว แต่เขาเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับความกลัวแทนที่จะต่อสู้กับมัน คนส่วนใหญ่เมื่อเจอความกลัวหรือความกดดัน มักจะเลือกหนีหรือสู้กลไกนี้เรียกว่า fight or flight แต่ DJ พบวิธีที่ 3 คือการรับรู้และใช้ประโยชน์ เขาเปลี่ยนคำพูดในใจจากทำไมฉันต้องกลัวเป็นขอบคุณที่เตือน ตอนนี้เราจะทำงานด้วยกัน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นี้ทำให้ระบบประสาทของเขาเปลี่ยนจากโหมดป้องกันเป็นโหมดเรียนรู้ ปัจจัยที่ 2 ความคิดแบบ process focused แทน outcome focused สิ่งที่น่าสนใจคือ DJ ไม่เน้นไปที่ผลลัพธ์ เช่น ฉันต้องผ่าน Hell Week ให้ได้ แต่เขาเน้นไปที่กระบวนการ เช่น ขั้นตอนต่อไปที่ฉันต้องทำคืออะไร นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า process goals versus outcome goals เมื่อเราโฟกัสที่กระบวนการ สมองจะไม่ถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ แต่จะใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ควบคุมได้ ตัวอย่าง แทนที่จะคิดว่าฉันต้องวิ่งให้ได้ 10 กิโลเมตร เขาจะคิดว่าก้าวต่อไปที่ฉันจะวางเท้าคือตรงไหน ปัจจัยที่ 3 การปรับมุมมองต่อความเจ็บปวด DJ มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเจ็บปวด เขาเห็นความเจ็บปวดเป็นเครื่องมือฝึกฝน แทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองต่อความเจ็บปวด สมองจะปลดออกฮอร์โมนที่ช่วยให้ทนทุกข์ได้มากขึ้น เขาใช้หลักการนี้โดยมองว่า ทุกความเจ็บปวดคือการฝึกให้จิตใจแข็งแกร่งขึ้น ปัจจัยที่ 4 การสร้าง Identity ที่แข็งแกร่ง สิ่งที่ทำให้ DJ อยู่รอดได้ คือเขามี Identity ที่ชัดเจน เขาไม่ได้เห็นตัวเองเป็นแค่คนที่อยากเป็น SEAL แต่เขาเห็นตัวเองเป็นคนที่เลือกที่จะเติบโตผ่านความท้าทาย Identity นี้ช่วยให้เขาตัดสินใจได้เร็วขึ้น เมื่อเจอสถานการณ์ยาก เขาไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะทำยังไง เขาจะถามตัวเองว่า คนที่เลือกเติบโตผ่านความท้าทายจะทำอย่างไร จิตวิทยาเบื้องหลังทฤษฎี การควบคุมความเครียด สิ่งที่ดีเจทำโดยไม่รู้ตัวคือการใช้หลักการ stress inoculation เขาเตรียมจิตใจให้พร้อมรับมือกับความเครียดก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เหมือนกับการฉีดวัคซีน เราให้เชื้อโรคปริมาณน้อยเข้าไปในร่างกาย เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน ดีเจก็ทำแบบเดียวกับจิตใจ เขาจินตนาการสถานการณ์ยากๆ และฝึกฝนวิธีรับมือ ปรากฏการณ์หน้าต่างทนทุกข์ นักจิตวิทยาใช้คำว่า window of tolerance หมายถึงขอบเขตที่เราสามารถทนทุกข์หรือความเครียดได้ โดยยังคงคิดวิเคราะห์ได้ปกติ คนส่วนใหญ่มีหน้าต่างที่แคบ พอเจอความเครียดนิดหน่อยก็เริ่มตื่นตกใจ แต่ดีเจขยายหน้าต่างนี้ผ่านการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การฝึก Hell Week หรือภารกิจต่างๆ เป็นการขยายหน้าต่างนี้ให้กว้างขึ้น ทำให้เขาสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดสูงได้ โดยยังคิดวิเคราะห์ได้ กลไกการปกป้องตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือ DJ ไม่ใช้กลไกป้องกันตัวแบบปกติ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า sublimation คือการเปลี่ยนพลังงาน ลบให้กลายเป็นพลังงานบวก เมื่อเขารู้สึกกลัวหรือโกรธ เขาจะใช้อารมณ์นั้นเป็นแรงขับเคลื่อนในการฝึกหรือปฏิบัติภารกิจ แนวคิดกรอบความคิดแบบเติบโต DJ มีสิ่งที่นักจิตวิทยา Carol Dweck เรียกว่า Growth Mindset เขาเชื่อว่าความสามารถสามารถพัฒนาได้ผ่านความพยายาม แทนที่จะคิดว่าฉันไม่เก่งพอ เขาจะคิดว่าฉันยังไม่เก่งพอ คำว่ายังตัวเล็กๆ นี้เปลี่ยนทุกอย่าง มันเปิดความเป็นไปได้แห่งการเรียนรู้และพัฒนา ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง ความผิดพลาดที่ 1 การต่อสู้กับความกลัว ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่คนทั่วไปทำคือการพยายามเอาชนะความกลัว DJ เรียนรู้ได้ว่าการสู้กับความกลัว เหมือนกับการสู้กับกระแสน้ำยิ่งสู้ยิ่งเหนื่อย แทนที่จะสู้ เขาเลือกที่จะยอมรับและนำทาง เหมือนกับการว่ายน้ำตามกระแส แล้วค่อยๆลอยไปยังฝั่งที่ต้องการ ความผิดพลาดที่ 2 การโฟกัสที่ปัญหา แทนที่จะโฟกัสที่การแก้ไข คนส่วนใหญ่เมื่อเจอปัญหา มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิดว่าทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้น หรือมันแย่แค่ไหน DJ เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนคำถามเป็น ฉันจะทำอย่างไรต่อไป หรือฉันสามารถเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ความผิดพลาดที่ 3 การคาดหวังการเปลี่ยนแปลงในข้ามคืน หลายคนคิดว่า การพัฒนาจิตใจให้แข็งแกร่งเป็นเรื่องที่ทำได้ในระยะสั้น แต่ DJ เข้าใจว่ามันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน เขาเปรียบเทียบกับการฝึกกล้ามเนื้อ คุณไม่สามารถไปยิมวันเดียวแล้วคาดหวังให้กล้ามเนื้อโต จิตใจก็เช่นกัน ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ความผิดพลาดที่ 4 การเปรียบเทียบกับคนอื่น DJ เรียนรู้ที่จะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แม้แต่ในหน่วยที่ทุกคนเก่ง เขาโฟกัสที่การแข่งขันกับตัวเองของเมื่อวาน เขาเข้าใจว่าการเปรียบเทียบกับคนอื่นจะทำให้เราสูญเสียพลังงานที่ควรใช้ในการพัฒนาตัวเอง ความผิดพลาดที่ 5 การหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจ คนทั่วไปมักจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แต่ดีเจเรียนรู้ว่าความไม่สบายใจคือสัญญาณของการเติบโต เขาเริ่มมองหาความไม่สบายใจอย่างจงใจ เพราะเขารู้ว่านั่นคือจุดที่เขาจะเรียนรู้สิ่งใหม่ได้มากที่สุด บทเรียนสำคัญจากเรื่องราว บทเรียนที่ 1 ศัตรูที่แท้จริงอยู่ข้างในใจ สิ่งแรกที่เราได้เรียนรู้จาก DJ Shipley คือสมรภูมิที่ยากที่สุดในชีวิต ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างในใจของเราเอง เสียงที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ ยอมแพ้ซะ หรือคุณไม่เก่งพอ นี่คือศัตรูที่แท้จริงที่เราต้องเผชิญหน้า แต่การเผชิญหน้าไม่ได้หมายความว่าต้องสู้ มันหมายความว่าต้องเรียนรู้วิธีร่วมมือกับมัน บทเรียนที่ 2 ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัว ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับความกล้าหาญคือการคิดว่าคนกล้าไม่กลัว ดีเจสอนเราว่าความกล้าหาญคือการรู้สึกกลัว แต่ยังคงเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง นี่เป็นข้อแตกต่างที่สำคัญมาก เพราะถ้าเรารอจนกว่าจะไม่กลัว เราจะไม่มีวันได้ทำอะไรเลย บทเรียนที่ 3 ความเจ็บปวดคือครูที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีเจเรียนรู้ทั้งใน Hell Week และในชีวิตจริงคือ ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครู ความเจ็บปวดสอนเราให้รู้จักขีดจำกัดของตัวเอง แล้วแสดงให้เห็นว่าเราสามารถก้าวข้ามมันได้ คนที่หลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจะไม่มีโอกาสค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง บทเรียนที่ 4 กระบวนการสำคัญกว่าผลลัพธ์ แทนที่จะคิดว่าฉันต้องผ่านสัปดาห์นรกให้ได้ เขาเน้นไปที่ก้าวต่อไปที่ฉันต้องทำคืออะไร เมื่อเราโฟกัสที่กระบวนการ เราจะไม่ถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวล และสามารถใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ควบคุมได้ บทเรียนที่ 5 การเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำให้อดีตไร้ค่า เมื่อดีเจเกษียณจากหน่วยทหาร เขาไม่ได้มองว่าอดีตของเขาจบลงแล้ว แต่เขามองว่ามันเป็นพื้นฐานสำหรับสิ่งใหม่ บทเรียนนี้สำคัญมากสำหรับคนที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ หรือเริ่มต้นใหม่ แนวทางที่เรานำไปใช้ได้จริง เทคนิคที่ 1 การหายใจ 30 วินาทีพร้อมการขอบคุณ เมื่อคุณรู้สึกกลัวหรือกดดัน ให้หยุดแค่ 30 วินาที หายใจเข้าลึกๆ และพูดกับความกลัวนั้นว่า ขอบคุณที่เตือนตอนนี้เราจะทำงานด้วยกัน วิธีนี้ช่วยให้ระบบประสาทเปลี่ยนจากโหมดป้องกันเป็นโหมดเรียนรู้ เทคนิคที่ 2 การตั้งคำถามที่ถูกต้อง แทนที่จะถามทำไมฉันต้องเจอเรื่องนี้ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ แทนที่จะถามมันจะเสียหายแค่ไหน ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะทำอย่างไรต่อไป การเปลี่ยนคำถามจะเปลี่ยนทิศทางความคิดและนำไปสู่การแก้ปัญหา เทคนิคที่ 3 การแยกแยะระหว่างฉันกับเสียงในหัว เรียนรู้ที่จะรู้จักเสียงในหัวที่บอกให้ยอมแพ้ แล้วแยกมันออกจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณไม่ใช่เสียงนั้น คุณคือคนที่เลือกที่จะฟังหรือไม่ฟัง เทคนิคที่ 4 การสร้าง identity ที่แข็งแกร่ง ใช้เวลาคิดว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหน แล้วถามตัวเองเวลาตัดสินใจว่าคนแบบที่ฉันอยากเป็นจะทำอย่างไร เช่น ถ้าคุณอยากเป็นคนที่เลือกเติบโตผ่านความท้าทาย เวลาเจอปัญหาก็ถามตัวเองว่าคนแบบนั้นจะทำยังไง เทคนิคที่ 5 การฝึกฝน stress inoculation จงใจใส่ตัวเองในสถานการณ์ที่ท้าทายเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ อาจเป็นการออกกำลังกายที่หนักหน่อย การทำสิ่งที่กลัวๆ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ เป็นการขยายหน้าต่างทนทุกข์ของคุณให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ เทคนิคที่ 6 การใช้ growth mindset เปลี่ยนคำพูดจากฉันไม่เก่งเป็น ฉันยังไม่เก่ง จากฉันทำไม่ได้เป็น ฉันยังไม่รู้วิธี คำว่ายังเปิดประตูแห่งความเป็นไปได้และการเรียนรู้ คุณผู้ฟังครับ เราได้ร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของ DJ Shipley ตั้งแต่เด็กหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับเงาของพ่อที่ยิ่งใหญ่ ผ่านความโหดร้ายของสัปดาห์นรก ไปจนถึงการปฏิบัติภารกิจในหน่วย SEAL Team 6 ที่เป็นตำนาน เราได้เรียนรู้ว่า สมรภูมิที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างในใจของเราเอง เราได้รู้ว่าความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัว แต่เป็นการเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะกลัว เราได้เข้าใจว่าความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่สอนให้เรารู้จักศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และเราได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ผมอยากให้คุณลองนึกภาพว่า ถ้าคุณสามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ได้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร แทนที่จะหลีกเลี่ยงความท้าทาย คุณจะเริ่มมองหามัน เพราะคุณรู้ว่านั่นคือจุดที่คุณจะเติบโต แทนที่จะถูกครอบงำด้วยเสียงในหัวที่บอกให้ยอมแพ้ คุณจะรู้จักทำงานร่วมกับมัน แทนที่จะกลัวความล้มเหลว คุณจะเห็นมันเป็นข้อมูลที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุด คุณจะค้นพบว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คิดมากๆ คุณผู้ฟังครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณคือคนที่อยากเติบโต อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง และอยากมีชีวิตที่แข็งแกร่งจากข้างในจริง ๆ นั้นผมมีภารกิจเล็กๆให้คุณลองทำดูในสัปดาห์นี้นะครับ 1. เลือกสถานการณ์หนึ่งที่คุณกำลังกลัว หรือกำลังเลี่ยงอยู่ เช่น งานที่เลื่อนมานาน การตัดสินใจบางอย่าง หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ยังลังเล 2. หยุดฟังเสียงในหัว แล้วลองพูดกับมันว่า ขอบคุณที่เตือน แต่ตอนนี้เราจะทำมันด้วยกันนะ 3. ลงมือทำทันที แม้จะยังกลัว แม้จะยังไม่มั่นใจ แค่ก้าวเล็กๆ ก็เพียงพอครับจำไว้นะครับ คุณไม่ต้องรอให้คนอื่นเข้าใจคุณ ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติความฝันของคุณ เพราะบางเส้นทางมีแค่คุณคนเดียวที่มองเห็นมัน และนั่นก็พอแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ วันนี้มีเสียงในหัวแบบไหนที่คุณอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์กับมัน มีอะไรบ้างที่คุณเลื่อนมันมาเสมอ เพราะกลัวว่าจะไม่สำเร็จ ผมอยากชวนคุณมาแชร์เรื่องราว หรือความท้าทายของคุณในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะเมื่อคุณกล้าเล่ามันคือก้าวแรกของการยอมรับ และก้าวต่อไปของการเติบโต ผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ และถ้าใครอยากให้ผมทำพอดแคสต์ในหัวข้อไหนเพิ่มเติม ก็บอกมาได้เลยครับ และถ้าคุณรู้สึกว่าพอดแคสต์นี้จุดไฟบางอย่างในใจของคุณ ฝากกด subscribe ช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกตอนเราจะกลับมาพร้อมเรื่องราวแรงบันดาลใจที่ช่วยให้คุณไม่ล้มเลิกง่ายๆ อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณชอบและกดแชร์ให้กับเพื่อน หรือใครก็ตามที่กำลังรู้สึกว่าเขาต้องเดินลำพัง เพราะบางครั้งแค่หนึ่งประโยคก็อาจเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้เลยครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับผมในตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าของ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต สวัสดีครับ